ได้เรียนฟรี 100%แล้วก็ตั้งแต่ปี 1 ยันปี 4 ไม่ได้จ่ายเงินเลยแม้แต่บาทเดียวนะคะ ใครที่แบบอยากเรียนม.กรุงเทพคลิปนี้สามารถให้คำตอบทุกคนได้นะคะ หลายคนคงบอกว่าม.กรุงเทพนี่ค่าเทอมแพงมาก แต่ไม่จ้ะเรียนฟรีจ้ะเรียนฟรีตั้งแต่ปี 1 ยันปี 4 จ้ะ สวัสดีค่ะอ้ำนะคะ วันนี้ก็เจอกับอ้ำในช่อง AMARI A วันนี้นะคะอ้ำก็จะมาเล่าถึงเรื่องทุนการศึกษาของม.กรุงเทพนะคะ เพราะว่าอ้ำได้ทำคลิปม.กรุงเทพลงไปมีคนถามอ้ำมาเยอะมากๆพี่อ้ำคะม.กรุงเทพสามารถกู้เรียนได้ไหมมีทุนอะไรบ้างวันนี้อ้ำก็จะมาบอกภายในคลิปนี้ค่ะ จะบอกก่อนนะคะแอบ spoil มานิดๆว่ามีทุนที่แบบเรียนฟรี 100% ก็คือเรียนยันจบปี 4 ก็มีนะคะ เดี๋ยวไปฟังกันเลยค่ะ สำหรับเนื้อหาในคลิปนี้นะคะอ้ำก็จะเล่าถึงทุนม.กรุงเทพนะคะ ว่ามีทุนอะไรบ้าง แล้วก็ความสามารถของเราที่เรามีอยู่มันตรงกับทุนอะไรก็สามารถยื่นทุนนั้นได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปที่ทุนแรกกันเลยนะคะ อันนี้อ้ำอ้างอิงมาจากเว็บมอเลยนะคะ ซึ่งอยากจะให้มันถูกต้องที่สุดอ้ำก็เลยอ่านจากในเว็บมอ แล้วก็มาสรุปให้ทุกคนภายในคลิปนี้นะคะ ทุนแรกจะเป็นทุนเกี่ยวกับคนที่เก่งทางด้านภาษาอังกฤษค่ะทุกคนชื่อทุนว่า Global Talent นะคะ ใครที่รู้สึกว่าตัวเองมีความสามารถทางด้านนี้ก็สามารถยื่นทุนนี้ได้เลยนะคะ สำหรับทุนที่2นะคะเป็นทุนความสามารถพิเศษค่ะ ใครที่รู้สึกว่าตัวเองมีความสามารถพิเศษ หรือว่ามีผลงานที่แบบโดดเด่นทางหลักสูตรใดหลักสูตรหนึ่งนะคะ ก็สามารถยื่นเข้าทุนนี้ได้เลยนะคะ เขาบอกว่าการเข้าร่วมแข่งขันหรือได้รับการคัดเลือกให้เข้าร่วมโครงการต่างๆ ที่เกี่ยวกับหลักสูตรนั้นๆ ก็คือหลักสูตรที่เราเลือกนะคะ ถ้าเรามีการแข่งขันที่มันตรงกับหลักสูตรที่เราต้องการจะเรียนก็สามารถยื่นทุนนี้ได้เลยนะคะ สำหรับทุนถัดมานะคะ ทุนนี้เหมาะสำหรับสาย creator ค่ะทุกคน ทุนนี้ชื่อว่า Buka Talent Digital Gen Z นะคะ เป็นทุนสำหรับสายแบบยูทูบเบอร์อะไรเงี้ยนะคะ ใครที่รู้ตัวว่ามีความคิดสร้างสรรค์หรือสามารถสร้างคอนเทนต์ในโลกออนไลน์ได้ดีมากๆ ก็สามารถยื่นเข้าร่วมกับทุนนี้ได้เลยนะคะ ทุนต่อมานะคะก็คือทุนผู้นำทางสังคมและสิ่งแวดล้อมนะคะ ใครที่รู้ตัวว่าเราแบบทำกิจกรรมจิตอาสามาเยอะ แล้วก็ชื่นชอบในการทำประโยชน์ให้กับสังคมก็สามารถยื่นทุนนี้ได้เลยนะคะ คือม.กรุงเทพมีทุนให้ยื่นเยอะมากๆทุกคนแค่เราเป็นจิตอาสาอะไรเงี้ยก็สามารถยื่นทุนได้แบบโอ้ my god เลยอะ ทุนต่อไปนะคะก็คือทุนนักกีฬาค่ะทุกคนชื่อทุนว่าทุนนักกีฬาดีเด่นนะคะสำหรับใครที่มีความสามารถทางด้านกีฬาด้านใดด้านหนึ่งนะคะ ก็สามารถยื่นเข้าร่วมทุนนี้ได้เลยนะคะ ใครที่ชื่นชอบการเล่นกีฬาอยู่แล้ว หรือว่ามีแบบเคยได้รับรางวัลมากมาย ตั้งแต่อยู่มัธยมปลายอะไรเงี้ยก็สามารถยื่นทุนนี้ได้เลยนะคะ ทุนถัดมานะคะก็คือทุนกยศค่ะทุกคนอันนี้อ้ำขออนุญาตอ่านให้ทุกคนฟังเลยนะคะกองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษาลักษณะที่ 123 เป็นโครงการที่มหาวิทยาลัยม.กรุงเทพได้รับจากรัฐบาลโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเปิดโอกาสให้นักเรียนที่ได้กู้ยืมเพื่อเป็นค่าเล่าเรียนค่าบำรุงการศึกษาค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับการศึกษาตลอดจนค่าใช้จ่ายที่จำเป็นในการครองชีพระหว่างศึกษาอยู่อันนี้ก็คือตามชื่อเลยนะคะทุนกยศใครที่สนใจยื่นทุนนี้ก็สามารถยื่นได้เลยนะคะ และทุนถัดมานะคะเป็นทุนสำหรับสาย artist สายศิลปะนะคะเป็นทุน New Gen Artist อันนี้ก็คือเรียนฟรี 100% นะทุกคนเท่าที่อ้ำอ่านมานะคะเป็นทุนของคณะศิลปกรรมศาสตร์ของสาขาทัศนศิลป์เท่านั้นนะคะเห็นบอกว่าระหว่างเรียนได้ไปดูงานที่ต่างประเทศด้วยนะทุกคนใครที่รู้สึกว่าตัวเองแบบชื่นชอบในทางศิลปะอะไรเงี้ยก็สามารถยื่นทุนนี้ได้เลยนะคะเรียนฟรี 100% ทุนถัดมานะคะเป็นทุนที่น้องๆที่สามารถรักษาเกรดเฉลี่ย 3.50 ขึ้นไปนะคะก็จะเป็นทุนประกายเพชรค่ะทุกคนใครที่สามารถรักษาเกรดเฉลี่ยได้ดีมาตลอดนะคะก็สามารถยื่นทุนนี้คือเขาเป็นทุนที่แบบให้น้องๆสามารถยื่นเรียนฟรี ที่เป็นแบบสำหรับนักศึกษาที่มีผลการเรียนที่ดีนะคะบอกเลยถ้าเราเป็นเด็กดีเราไม่ดื้อไม่ซนเราเกรดดีก็สามารถยื่นทุนนี้ได้เลยค่ะ ทุนถัดมานะคะชื่อทุนว่า Tech Talent ค่ะทุนนี้นะคะสำหรับนักศึกษาที่โดดเด่นด้าน Deep Tech ในหลักสูตรวิศวกรรมศาสตร์และเทคโนโลยีสารสนเทศและนวัตกรรมนะคะหากใครที่แบบมีผลงานการเข้าประกวดหรือรางวัลแข่งนานาชาติระดับชาติอะไรเงี้ยก็สามารถยื่นได้นะคะคือเขาบอกว่าใครที่มีผลงานอะไรเงี้ยจะได้รับการพิจารณาเป็นพิเศษด้วยนะ อ้ำเล่ามาเมื่อสักครู่นะคะอ้ำก็แค่ยกตัวอย่างคร่าวๆให้ทุกคนฟังนะคะว่าม.กรุงเทพมีทุนอะไรบ้างจริงๆมันจะมีทุนเพิ่มจากที่อ้ำเล่ามาอยู่นะคะทุกคนสามารถไปดูได้ที่เว็บม.กรุงเทพนะคะเพื่อให้เข้าใจง่ายยิ่งขึ้นนะคะก็คือสามารถกดอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้มันจะยาวมากๆอันนี้อ้ำสรุปมาให้สั้นๆนะคะใครที่แบบอยากไปดูเขาเรียกว่าอะไรเงื่อนไขอะไรต่างๆนานาก็สามารถดูได้ที่เว็บม.นะคะอ้ำจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ทุกคนที่ใต้คลิปนี้ด้วยนะคะต่อไปอ้ำก็จะเล่าถึงทุนการกู้เรียนนะคะว่าม.กรุงเทพมีทุนอะไรยังไงและเงื่อนไขยังไงบ้างค่ะ สำหรับการกู้เรียนนะคะคนที่จะกู้กยศนะคะก็จะต้องมีคุณสมบัติดังนี้นะคะ1ก็คือรายได้ครอบครัวไม่เกิน 360,000 บาทต่อปีนะคะ2ก็คือมีหลักฐานการทำจิตอาสานะคะกิ กิจกรรม 1 กิจกรรมนะคะจำนวน 1 กิจกรรมไม่กำหนดชั่วโมงนะคะ 3 ก็คือผู้ขอกู้ยืมต้องไม่ได้ทำงานประจำนะคะ 4 ผู้ขอกู้ยืมต้องอายุไม่เกิน 39 ปีนะคะ5 ไม่เคยสำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาตรีนะคะ 6 ก็คือต้องมีสัญชาติไทยนะคะ ส่วนใครอยากทราบรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถอ่านในเว็บมอได้ อันนี้อ้ำก็พูดคุณสมบัติให้ทุกคนดูคร่าวๆนะคะ ใครที่แบบฉันตั้งใจจะเรียนมอนี้จริงๆ ก็สามารถไปดูเพิ่มเติมได้นะ อ้ำแปะลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนี้นะคะ เป็นลิงก์ของมอกรุงเทพนะ สรุปจากคลิปนี้เลยนะคะ ที่หลายคนถามเข้ามาว่าหนูค่อนข้างที่แบบ ครอบครัว ไม่ได้ support ทางด้านการเงิน หรือว่าเราแบบไม่พร้อมที่จะจ่ายค่าเทอมจำนวนมากอะไรอย่างเงี้ยสามารถเรียนมกรุงเทพได้ไหมก็สามารถเรียนได้นะคะ ก็สรุปเนื้อหาจากคลิปนี้นะคะม.กรุงเทพก็มีทุนให้เราเลือกมากมายเลยนะคะ อยู่ที่ว่าความสามารถของเรามันตรงกับทุนไหนนะคะ และที่สำคัญก็คือมีกู้เรียนด้วยนะคะ ใครที่จบม.ปลายมาแล้วเรียนมหาลัยอะไรเงี้ย เราต้องการที่จะเรียนไปด้วยทำงานไปด้วยก็สามารถทำได้นะคะ ไม่ต้องกังวลเรื่องนี้เลย ใครที่แบบ พี่อ้ำคะหนูไม่ได้แบบมีฐานะที่แบบร่ำรวยหนูสามารถเรียนได้ไหมเรียนได้ค่ะ คือม.กรุงเทพก็ค่าเทอมปกติสำหรับม.เอกชนทั่วไปไม่ได้ค่าเทอมสูงมากนะหรือถ้าเรารู้สึกว่าเราไม่ไหวจริงๆ ก็สามารถ ยื่นทุนหรือว่ากู้เรียนได้เลยนะคะ อย่างอ้ำเองก็ไม่ได้มีฐานะครอบครัวที่แบบ ไม่ได้มีฐานะสูงก็เรียนได้ปกติเลยนะคะ และก็ใครที่อยากถามอะไรเกี่ยวกับม.กรุงเทพก็สามารถคอมเมนต์ถามใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ หากข้อมูลใดนะคะที่อ้ำได้พูดผิดพลาดไป หากทุกคน รู้สึกว่าตรงนี้อ้ำพูดผิดก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ให้เพื่อนๆที่เขาเข้ามาดูคลิปนี้รู้ว่าตรงนี้จุดนี้อ้ำพูดผิดนะคะ แต่ที่จริงอ้ำก็อ้างอิงมาจากเว็บมอเลยนะคะ ใครที่อยากดูรายละเอียดเพิ่มเติมมากกว่านี้ก็สามารถเข้าไปดูได้ที่เว็บม.กรุงเทพนะคะ อ้ำจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่ต้องการทราบทุนม.กรุงเทพนะคะ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้คลิปนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ มีคำถามอะไรถามได้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ เพราะว่าเดี๋ยวอ้ำจะมาทำเกี่ยวกับม.กรุงเทพอีกเยอะเลยนะคะ เพราะว่ามีน้องๆที่สนใจที่จะเรียนม.กรุงเทพเยอะมากๆ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเลยนะคะ บ๊ายบาย